เรื่อง สำหรับฉากนี้จะพาพี่น้อง ชมการ ไร่รำ อัศวลีลา แบบใส่หัวม้าให้พี่น้องได้ชมกันจากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเอกราชหรือว่าลูกท่าเรือ ทายาทของพ่อครูมนรักแม่ครูดวงแก้ว พระเอกคู่น้องของนางเอกน้ำเพชร อย่าลืมครับพี่น้องท่านที่มาใส่ถามว่า ปฏิทินปีใหม่พระเอกศรรามยังมีไหมมีครับแต่มีไม่มากแล้ว มีแต่รูปหล่อๆรูปเหรียญไม่มีครับพี่น้อง นี่ครับสนใจแล้ว ปี69นี้มีปฏิทินพระเอกศรรามติดไว้ที่บ้าน เผื่อว่าท่านจะติดตามชมพระเอกศรรามแสดงลิเกใกล้บ้านท่านวัดท่านจะได้มาเป็นกำลังใจกันนะครับพี่น้อง อย่าลืมครับพี่น้องฝากซีรีส์ พระเอกศรรามไว้ด้วยครับซีรีส์เพชรประกายฝากติดตามทางช่อง 7นะครับปีใหม่นี้ได้ชมกันแน่นอนนะครับ สำหรับซีรีส์ ของพระเอกศรรามนะครับเพชรประกายทางช่อง 7และก็ซีรีส์ของนางเอกในตาสไล น้องปอยลูกท่าเรือนะครับพี่น้อง ซีรีส์ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอก on air ทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 ครับพี่น้องฝากติดตามกันด้วย ตอนนี้พระเอกศรรามของเรา ก็มีตำแหน่งไปถึงอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ ด้านวัฒนธรรมไทยและกำลังศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาบริหารธุรกิจและการจัดการ ว่าที่ด็อกเตอร์พระเอกศรราม จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณน้องติ้ว เสียงตรีจากน้องต้อมเพชรนพลจากน้องต้นคงทราย กราบขอบคุณเจ้าอาวาส องค์ปัจจุบันนะครับของวัดโพธิ์ทองพระมหาพันรบโชติโก ให้แก่กับศรรามน้ำเพชรมาแสดงถึง2 คืนด้วยกัน และก็ยังมีศิลปินแสดงต่ออีกหลายคณะด้วยกันครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของนฤพลพรทวีทองหยอดลูกนารายณ์กุ้งสุธิราชวัฒนานันท์รุ่งฟ้าบารมีครับพี่น้อง อีกหลายคืนด้วยกัน ก็อย่าลืมมาร่วมทำบุญกับทางวัดปิดทองไหว้พระแล้วก็มาชมริเก สำหรับพี่น้องชาววัดโพธิ์ทะเล อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรพรุ่งนี้พบกันนะครับพี่น้อง กับทีมงานริเกศรรามน้ำเพชร แล้วก็30วัดกระทงครับพี่น้องชาวอินบุรีสิงห์บุรีพบกันนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วัดท่าการร้องในเมืองอยุธยา ดูซิว่าการแสดงคืนนี้ยุพราชม้าทอง ราชบุตรฝันชัยจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ของม้ายันจบท้องเรื่อง วันเกิดพระเอกศรราม ก็ผ่านมาแล้ว 19 ธันวา ปีนี้อายุ 29 แล้วนะครับ แสดงลิเกมาตั้งแต่อายุ 7 ขวบนะครับ